นารูโตะต้องการไปเยี่ยมซาสึเกะแต่พยาบาลบอกว่าห้ามเยี่ยม ระหว่างทางเขาเห็นคาคาชิ เขาบอกนารูโตะว่าคนที่ดีกว่าเขาจะฝึกนารูโตะแทน อิบิสึมาถึงและประกาศตัวเป็นครูฝึกคนใหม่ของนารูโตะ นารูโตะบ่นว่าทำไมต้องฝึกกับคนที่อ่อนแอกว่าเขา นารูโตะเกือบจะบอกคาคาชิเมื่อเขาเอาชนะเอบิสึโดยใช้คาถาฮาเร็ม แต่เอบิสึปิดปากนารูโตะเอาไว้ เกลี้ยกล่อมไม่ให้เขาบอกใคร ติดสินบนด้วยการพาไปเลี้ยงราเมง หลังจากคาคาชิจากไป เอบิสึท้าทายนารูโตะให้หนีจากเขา และสัญญาว่าจะลาออกจากการเป็นครูฝึกพิเศษของนารูโตะหากเขาหนีพ้น พร้อมเสริมว่าเขาจะรับหน้าที่ขอให้คาคาชิฝึกฝนนารูโตะด้วยตัวเองแทน นารูโตะตกลงอย่างเร่งรีบและพยายามวิ่งหนีไปซ่อนตัว แต่ก็ไม่เป็นผลเพราะเอบิสึหาเขาเจออย่างง่ายดาย นารูโตะใช้คาถาแปลงร่างเลียนแบบหญิงสาวบนป้ายบิลบอร์ด แต่เอบิสึกลับค้นพบอีกครั้ง เป็นทางเลือกสุดท้าย เขาสร้างร่างโคลนขึ้นมามากมาย และพวกมันก็วิ่งหนีไปคนละทิศละทาง อย่างไรก็ตามเอบิสึใช้คาถาร่างโคลนของเขาเอง และส่งโคลนออกไปค้นหานารูโตะตัวจริงได้อย่างง่ายดาย หลังจากนั้นก็ทานอาหารกันที่ร้านราเมงอิจิราคุ จากนั้นเอบิสึก็อธิบายการใช้จักระของนารูโตะและวิธีที่นารูโตะใช้จักระมากเกินความจำเป็น นารูโตะตอบโต้ว่าเขายังสามารถดึงความสามารถที่ซาสึเกะและซากุระสามารถทำได้ ซึ่งเอบิสึยืนยันว่าจักระของจิ้งจอกเก้าหางนั้นเข้าถึงนารูโตะได้ หลังจากรับประทานอาหารแล้ว พวกเขาก็มุ่งหน้าไปยังบ่อน้ำพุร้อน เอบิสึบอกนารูโตะว่าเราจะฝึกที่นี่ แล้วอธิบายเกี่ยวกับการฝึกเดินบนน้ำ นารูโตะตื่นเต้นพยายามแต่ตกน้ำ เขาพยายามซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ก็ไม่เป็นผลในขณะที่เขาตกลงไปในน้ำอย่างต่อเนื่อง เมื่อนารูโตะเริ่มเข้าใจพื้นฐานของคาถานี้อย่างรวดเร็ว เอบิสึก็ตระหนักว่าเขาเข้าใจผิด และถึงกับคิดว่าเขาเป็นนินจาโคโนฮะที่ยอดเยี่ยม จากนั้นเอบิสึก็เห็นชายผมขาวแอบเข้าไปในห้องแต่งตัวของผู้หญิงจึงโจมตีเขาแต่ชายผมขาวเรียกกบและเอาชนะได้อย่างง่ายดายโดยมีนารูโตะเป็นพยานในการโจมตี แล้วตอนนี้ก็จบลง